สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้กะ <coughs> สะพรกำลังเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินไว้ให้สร้าง
เฮาบ่ได้ผิด
มื้อนี้ก็มาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เขาจนถือกันเลย
ไปคนละเลนเนาะเลนเดียว
<laughs>
โอ้ยเพิ่นมาทางตรง
ผู้เขาวิ่งมาหูหมอนี่
เพิ่นออกไปนี่
มื้อนี้มาครบแต่เช้ามื้อนี้ บ่แพงก็มา
มื้อนี้ว่ามาเขาพี่เด้
กินสมแต่เช้าแต่เช้าแท้เนาะ
มานั่งกกมกขาบ่
ดีแล้วบ่ใจ
ไปดี บายดี
อันนี้แล้วหนู
โอ้ย
กินสมแต่เช้าแต่เช้าบ่แพงกับพี่น้องเอ้ย เจ้าหน่อย FC สิว่าโอ้ยบ่แพงก็มาหาสะพอนกับสะพอนเอาแต่สมนี่บ่ให้กินเหรอ
น้องบ่แพงนั่งพัง สองไอ้น้องเถียงกันปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กอยู่
<laughs> สร้างน้อยกับสร้างใหญ่บ่ <laughs>
จักอีหยัง
โอ้ยสร้างใหญ่เพิ่น
สะพอนนั่น
เพิ่นเป็นหัวหน้า
นั่งเฮ็ดกินอยู่กับหัวอยู่ผู้เดียวพี่น้องก็พังซุเพิ่นเถียงกัน
เอ้าไอ้บอยเจ้าคือบ่เอาเห็นเบิดนี่
มันรุดดิ
น่า
มันบ่เห็น
มันรุดครับบ่รุดผมดูจนอันว่าเอา
จิ้มเขา
หัวเชื่อมจิ้ม
เอา
โอ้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 เหลี่ยมตาพี่น้องเอ้ย
ยังที่ได้สู้อะไรบ่
กินแขแล้วอยู่ ว่างกินแขแล้ว
ครับสบายดี
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
บ่ได้มาหยังดอกมาเถียงกัน
มาเถียงกันบ่แพงก็มานั่งฟังสั่งเถียงกัน เป็นบ่แพงเป็นผู้ตัดเล็กกับพ่อพี่น้องนอกนั้นแหละแต่เพิ่นสิจัดการกัน
<laughs>
เถียงกันไปเถียงกันมา
เราแพงจนว่าสิเอามีดให้พละดวงว่าซั่น เอามีดให้แล้วเพราะว่าอยากกินแบะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จบบ่สิ้น
บ่จบ
เอามีดให้แล้วบ่แม่นสิขากันได้ให้จุงแบ่มาพร้อม
<laughs>
ควบแบ่ ยันสร้างนอนรับคันบ่เว้าไป
มันคือหาวแถวนี้
ว้ายเขามาจากนอน
อยากนอนนะค่ะมันหาว
ตรงเป๊ะเลย
<laughs> คนหาวยังอยากนอนเนาะไม่อันเล็กหาวเล็กก็อยากนอนคือกัน
แล้วหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดเองถือเบิด
ว่าแต่ได้ยินเสียงสาดน้ำลงตะล่างแล่นโคบๆโลด
โอ้มันเคยกิน
ตัดเขาลงมาแล้ว
มันต้องมีของเหี่ยลงมาน้ำเวลาน้ำลงมาไก่
แต่พอได้กินบ่เจ็บจอกๆแยกๆค่ะ โอ้ยหมากลิงปิงก็จนเปื่อยเลย
มันฮ้อนแดดแห้งเนาะ บ่อยู่ได้บ่
รุด
หม่องเธอได้หมากก็สิเบิดแต่พี่น้องเอ้ย โพดว่าบ่แพงกิน กินสมแท้ๆกินข้าวก่อนจังกินสมก็บ่
ป้า
ตัวนี้ก็หาวสำนัก
มื้อนี้ได้หยังให้เพิ่นกินเนาะถ้ารุ่นถ้าส้มพี่น้อง
เห็นแล้วนี่
ว่าสิได้หยัง
จังหวะย่างสองขาหยุดๆแท่งหัวจ้า
วันนั้นกินหลัน
<laughs>
เพียแม่คักๆเนาะ ของอำลา ผมเด้อ
กำลังสิขึ้นโค้งพี่น้อง
มือนี้กระโดดงานอีกนี่นะ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นโค้งเนาะ
สอนเรียกร่วมทั้งเรียกลาดเรียกลวง
เงินยังบ่แล้วเนาะ บ่คือไทย น่าจะอยู่จุดนี้
เดี๋ยวยืนนี่ขึ้นไปก่อนเลยผู้ยาวๆ
เริ่มแล้วพี่น้อง สิได้เอาขึ้นโค้งหลังคาแล้วบาดนี้
เอาลักขำไว้ก่อนบ่
นี่ ได้ขึ้นโค้งหลังคาแล้วดีใจดีใจ เสียใจแต่แดดนี่แหละพี่น้อง
<laughs> เสียใจแต่แดดว่าแพงอ่ะ
แดดแห้ง
ใช้อันเล็กอันนั้นนะ
เล็กตัวไหน
ตัว9 เมตรเอามา
ตัว9 เมตรตัวหาตัดนะอยู่พูนแล้วพูน
เอามาโลด ส่งขึ้นมาเชื่อมยึด
ส่งขึ้นมาทางที่ว่า
เชื่อมยึด
หนึ่งกลางเลย เข้าขึ้นนี้ได้สิเลย
ตอนนี้กำลังโค้งกำลังสิขึ้นพี่น้อง
ขึ้นก็ได้ ขึ้นก็ได้
ขึ้นก็ได้บ่ ยืนนี่ก็ได้แล้ว
มาฮอดขันนี่ละกาสะพอนก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ได้สิเลยบ่
ใกล้สิได้มุงเลยเนาะ
ฮะ นั่นแหละจังหวะที่เอา ไอ้ตัว9 เมตรนี่นะมายึด มันยึดบ่หายตัวกลางมันโยกนั่น
เขาหู้ตัวนี้ได้บ่ เขาก็ได้แล้วเนาะ
บ่
หยุดเครื่องมือทำมาหากินมาก็แล้วแล้วจะเงินได้ใช้ไปไทย
วางเครื่อง
<laughs>
แบบเป็นสีวะ
มีแต่สั่งหยุดอย่างเดียว เฮ้ย
ยึดหมดนะเฮานะได้จ้ะ
ขึ้นน้อยขึ้น เดืองได้แล้ว
วางวาง
เอาสีเดือง
ปะวางรถ วางมือ
ไปชุดเลย
มันเสมอ เสมอหน เล็ก
เพราะว่าทางนี้มันดันออกไปเนี่ย
ยังบ่ทันเสมอนะ
ให้มันเสมอข้างนั่น
มันดันต้นน่ะมันก็เสมอ
ผมแม่นให้มันเสมอข้างนั่น
อ้าวเสมอละเสื่อม
เล็กคือบิดวะ
เดี๋ยวให้ถึง
เออเขาว่าเขาลืมยังวะ
ลืมยัง
ลืมตลอดหน้า
เอาหลอดน้ำมาให้เพิ่นเลยสร้างลืม
บออยู่น้ำมัน
โอ้
โอ้อยู่หน้าโมงพู
ยังไงท่าน
เฮ้ยมาแล้วก็ขึ้นที่โมนี่เพิ่นมาแอคชั่นใส่ไฟอยู่
<laughs>
เมื่อยัง
ยังเดี๋ยวเขาขึ้นเทิงก่อน
จับลูกหนานเบิ่งดู
มาลูกหนาเล็กบ่ไหวเด้
ลูกหลานตัวเองเลยจับเหล็ก
ว่าหนามันขาวหรือบ่ขาวอะ
ลากขึ้นนั่ง
เสมอเลยบอย
หนังเล็ก
ดีใจพี่น้องเดี๋ยว
<laughs> ดีใจเพราะว่าเลี้ยวเดียวเพราะว่า
เละ แต้มจนแล้วแหละมันเดียวเดียว
เอาได้ไหม
แล้วเลยดิ
แล้วมันคือดังดันอยู่ซะเลย
ดีใจ
หางบดันได้ผูก
เดี๋ยวนี่สิ
ใช่ใช่โอเคแล้วไปดิ
อืม
พอดีพอดีงาม
ดีงาม
โอ้ยแม่นจะกระจับวาง
นานไปจะเข้าแล้วนะควรตัด
เขาจับวางไว้
สร้างมาตรฐานพี่น้อง ในบอยนะเพิ่นสิบ่แดดปานใดเพิ่นมีแว่น ตี
<laughs> ทางน้ำ
แนมไปมันจะจากลงโลก
<laughs> ทางน้ำบ่มีแว่นวะ
ข่อยคือบ่ถือมา ลืมโชว์อยู่มาเฮ็ดงาน โกง
กันไว้ในตีแว่น กันแดดเพื่อหมูในตี
ไอ้พรไปเอาแว่นในกระติกมาให้เนี่ยนะ
ใส่เบาะใส่
นี่คือแว่นตาไม่ใช่แว่นยาย
ก็เอาไปเลยเด้อบ่
<laughs> เดี๋ยวแป๊บ
เอิ้นว่าโค้งเละเห็นเพื่อนนี่ พวกพม่าเขาเอิ้นโคงเละ
ทุ่งเละบ่
โคงเละ ซึ่งเฮานั่น พอพูดขัวนี่ขัวเล็กเขาไปสบายเขาเดี๋ยวโอ้ยขัวเละเขาไปไม่ได้
ควรเละ
ขัวเละไปไม่ได้
สะพานเละ
เอาแหละ
ต้นกลางนะมันคือสูงแท้
มันคือดุแท้
นุ่งกระชากไปแล้วเดี๋ยวเขาปลดอันนั้นออกมันก็ลงเองมัน
เออ บ่แม่น
แม่นยัง
มันบ่ตรง
มันสูง
มันสูง
ยังว่าเช้าต้นนี้ล่มบ่
อืม
ทุบกันมา ป่าตัวนี้มันก็บอกเขากัน อ๋อ
เสามันเอ็น
นี่เด้มันดันออกไปนี่
เสามันเอ็นไว้หลายปีแล้วมันเอ็น
หมดแล้วตัวบากมันน่ะตัวละข้างบากข้างละกระบากมาตัวนี้ข้างนี้มาบากข้างนี้
เขาเฮ็ดผิดนะเนาะ
เออมันก็เลยเลื่อนไปแนวนี้
เขาเฮ็ดผิดด้าน
นามสกุลนะไซยเสน ไซยเสนไซยเสน
ตัวคือบ่เชื่อมล่ะ
บ่
แม่น
เขาจับไว้อยู่
เป็นหยังหึ คิดฮอดบ่โทรนะ
รับเม็ด มาคือกันตึง
หยังวัดเทิงติ เอาเขาสิวัดเทิงก็วัดอยู่ล่างแต่ว่า
มาฮอดนี้ก็
เขาเจ้าก็พอสิเทคานมันแล้วเลยมันอย่าง
จุ ดนี้ก็สะพรก็ดีใจหลายพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ
บ่ได้ยังไม่
ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน
ผิดของงูผิด
ที่คอยช่วยเหลือสะพรมาตลอด
ต้องหารสี่ดิ
กว่าสิได้นี่ก็มีอุปสรรคหลายอย่างมากมายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย สะพรก็จน ท้อจนถอยเนาะ แต่ก็ยังดีที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นคอยช่วยเข้ามาตลอด
จับ ลุกขึ้นเหยียบคาน
ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่บ่ปะบ่ถิ้มสะพร บ่ว่าจะเป็นทางทีมงานเพิ่นก็ คอยช่วยตลอดเนาะ ช่วยเหลือสะพรเข้ามาตลอด ทางผู้ใหญ่ใจดี มีอุปสรรคมากมายแต่เพิ่นก็บ่ท้อบ่ถอยเพิ่นก็บ่ถิ้มสะพรเนาะ สะพรก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเบิดสุขุสุคน
บ่ได้
ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็บ่มีทีมงานนี่ก็สะพรก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ได้เห็นอ้ายเขยเฒ่าขึ้นไปเทิงแล้วก็ดีใจหลายเนาะกับบ่าวแพง
เม็ดสองแม่น
ได้เห็นบ่าวแพงขึ้นไปตากแดดแล้วก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ เม็ดหนึ่ง
ได้เห็นบ่าวแพงไปนั่งตากแดดแล้วก็ดีใจหลาย
โอ้เธอดีใจ
<laughs> ถ้าบ่เห็นบ่าวแพงขึ้นนั่งตากแดดสะพรก็คือสิบ่ได้โครงหลังคาเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้สะพรก็สิไปร้านค้าก่อนเนาะพี่น้อง สะพรสิพักคลิปไว้ก่อนเนาะไปร้านค้าก่อน ตอนนี้เวลาก็ ใกล้จะ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าว่าบ่ายแล้วบ่จัก
ได้แล้ว
บ่ายโมงแล้วยัง บ่ยอมกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคน ขึ้นแล้วพี่น้อง ดีใจแหละมื้ออื่นก็ คือสิ เกือบแล้วพี่น้องมื้ออื่นนะเนาะ
แม่น
เกือบพี่น้องเกือบคันบ่ค่าเกือบนี่แล้ว อันนี้ก็แดดแห้งแห้ง
แดดแห้งพี่น้องเอ้ย
เมาแดด
เมาแดดกับปานนั่น
ตรงเปล่าวะ
สะพรไปหั่นขาไปซื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาให้แสงกับสางกิน จักไผเป็นแสงจักไผเป็นช่างคือสิทางนี้แหละแสง <laughs>
จางอยู่ข้างนี้ แซงไปเทิง
แสงอยู่เทิงบ่โอ้
คนแซงน่าจะปีนงอมแงม
<laughs>
มันบ่แพ้แซงบ่ได้ปีนเนาะ แซงจะขึ้น
อ่ะพี่น้องมาฮอดนี่ก็เวลาก็จันเจาะหม้อเข้ามาไปรุ่นคลิปหน้าพี่น้อง คลิปกินข้าวจักสุเพิ่นสิได้กินกับหยังเนาะสะพอนยังบ่บอกดอกพี่น้องเอ้ย
มีการอักโพดอีกเนาะ
มีอักโพนอีกเด้อพี่น้อง
สิบอกว่าจำปลาแดกกับ
<laughs> เมื่อวานนี่เคยถามว่าคันอาหารดีนี่สิเที่ยวมาอยู่เรื่อยๆฉันคอยเฮ็ดงานก็ได้ คันได้จำประแดกสิเฮ็ดให้แล้วไวๆอยู่จ้ะ สะพอนอยากให้แล้วไวคือสิเอาแจ่วปลาแดกนี่แหละให้กินพี่น้องเอ้ย ไปรุ่นคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อรุ่นคลิปหน้าว่าสิมีเมนูหยังเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรในเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเบาแพงนำเด้อพี่น้อง <laughs> สู้ๆสู้ๆพี่น้องสะพรก็บ่ได้ให้แต่สร้างตากแดดผู้เดียวได้ สะพรก็มายืนให้กำลังใจตากแดดคือกัน
คนบ่มีเวียกพี่น้องมาตากแดดยืนให้กำลังใจ
<laughs>